หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ตอนสระว่ายน้ำณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกับพ่อแบงค์กำลังจะไปเล่นน้ำ
พี่บายพี่บายไปเล่นน้ำกันพี่บายมีคนอยู่ไหม
สวัสดีจ้า มีใครรีบร้อนจะไปไหนเหรอ
หนูเองหนูจะไปเล่นน้ำกับพี่บาย
ใครมาน่ะ อ๋อบิงนี่เอง บิงไปเล่นน้ำเหรอ
ใช่ใช่ไปเร็ว
นี่เบนมีลูกบอลใหม่มาด้วย จะเอาไปตีน้ำไง ไปกัน
เดี๋ยวก่อนเด็กๆ ไปเล่นน้ำอ่ะ อย่าฉี่ในสระน้ำนะ เพราะว่าคนเขาเล่นน้ำกันเยอะโอเคไหม
ค่ะไม่ฉี่อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
โธ่
ไปเล่นน้ำอ่ะ อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ อย่างพ่อแบงค์ด้วยนะ เดี๋ยวจมน้ำหรือเกิดอันตรายอ่ะ พ่อแบงค์จะได้ช่วยได้
โอเคค่ะแม่กิ๊ฟ
ไปบิง
เดี๋ยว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  ทุกคนลืมอะไรนั่นหรือเปล่า
อ้าวพ่อแบงค์ลืมรถปิกนิกมา
มีขนมด้วยนะ
ใช่เราจะไปกินปิกนิกที่ริมสระว่ายน้ำกันล่ะ ไปกันไปเล่นน้ำกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถไหมล่ะ
ได้
มาขึ้นรถเลย
เฮ้ยบิงใส่แว่นตาตลกมากเลยอ่ะ ผมพี่ไบร์ทก็ตลกเนี่ยผมพี่ไบร์ทแบบ นี้เลย บิง ว้าวว้าวว้าว ถึงแล้
ถึงแล้วล่ะน้องบิงน้องไบร์ทสระว่ายน้ำของเรา
ว
ไปเล่นกันเลยครับ
บิงไป
อ้าว
ลืมลูกบอล
แม่กิฟมีลูกบอลตะกร้าใหญ่มากๆโอ้โห
ใช่
แม่กิฟเดินมาให้ถึงสระน้ำเลยเหรอ
แล้วใบก็ลืมแว่นตา
อ้าวลูกบอลตะกร้าใหญ่ไปเร็วครับได้เวลา
จริงด้วย
ไปถือไปคนละฝั่ง
ลงสระกันแล้ว ถือตะกร้าไปเลยครับไปลงสระน้ำกันครับโอ้โหตะกร้านี้ใหญ่มาก
อ้าว อ้าวสระน้ำไม่มีน้ำเลยอ่ะเราจะเล่นอะไรอ่ะ
อ้าวจริงด้วยสระน้ำหายไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ เย้ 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 พี่บายทำไงดีอ่ะ ไม่มีน้ำเลยอ่ะ
พ่อทำยังไงอ่ะเนี่ยหนูร้อนมาก หนูอ่ะร้อนมาก แล้ววันเนี้ยหนูตั้งใจมาเล่นน้ำเลยนะเนี่ย
หนูอุตส่าห์เตรียมของมาเนี่ย
สงสัยวันนี้สระน้ำจะปิดล่ะ อาจจะซ่อมสระหรือเปล่า สระน้ำอาจจะรั่วนั่นแหละ เล่นน้ำก็ไม่ได้ อ๋อ ใครบอกว่าหมดสนุกกันล่ะ ก็เราก็เข้าไปเล่นสระน้ำกันแบบนี้เลยไหม เรามีลูกบอลไหม
มี
เราไปเล่นลูกบอลในสระว่ายน้ำนี้ก็ได้นะ
อ่าฮะ
เอาไหมเอาไหม
ได
จริงด้ว้ ย
จริงด้วย
พ่อแบงค์
ว่าไง
แล้วเรามีของที่มาปิกนิกด้วย
ใช่ เอาของปิกนิกไปนั่งกินในสระน้ำแบบนี้ก็ไม่มีใครว่าแล้ว
ใช่
เพราะว่าสระน้ำเขากำลังซ่อมอยู่นั่นล่ะ ไม่มีน้ำเลย โอเค โยนบอลเล่นกันเลย โย่ oh no นี่เด็กๆ มาแล้วล่ะ ลูกฟุตบอล ลูกบอลสระน้ำเด็กๆนั่งเฉยๆนะ เดี๋ยวพ่อแบงค์มีเซอร์ไพรส์ก่อนอื่นเราเอาของแข็งๆออกก่อนนะพร้อมไหมทุกคน เอาล่ะทำมือไว้แบบนี้เลยครับ โอเค พร้อมไหมครับ
โอ้ยคนเยอะมาก
ใช่ ใครหยิบลูกบอลได้เยอะสุดคนนะ
โอ้เยอะมาก เห็นไหม ถึงแม้ว่าสระน้ำจะปิด แต่เราก็ได้เล่นลูกบอล นี่เรามีตัวนี้มา เราสามารถเล่นลูกบอลไว้แบบนี้ มันเป็นตัวฮิปโปอ่ะ
บิงโอ้โห ชนะชนะ อุ้ยอุ้ย
ชนะก่อนชนะก่อน
อ๋อไปเบื่อแล้วว่าไปหิวแล้ว อยากกินขนมแล้วอ่ะ
พ่อแบงค์ได้ของปิกนิกอยู่หรือยังหิวน้ำแล้วหนูร้อน
มาแล้วมาแล้ว
เย้ขนมมาแล้ว
สแน็คแจ็ค
กินหน่อย
สแน็คแจ็คลิงแบบนี้เลยครับ มาแล้วครับพ่อแบงค์มีมา2รสชาติเลยนะ มีทั้งสแน็คแจ็คลิงรสดั้งเดิม แล้วก็ ซองนี้สแน็คแจ็คลิงรสปาปริก้าสแน็คแจ็คลิงรูปแบบใหม่ วงแหวน กรอบอร่อยเคี้ยวมันเคี้ยวสนุกเคี้ยวเพลินสแน็คแจ็คลิงยังคงเป็นขนมถั่วลันเตาอบกรอบขายแบบแท่ง รสชาติที่คุ้นเคยอร่อยกรอบ เคี้ยวง่ายทานได้เพลินๆ
เย่เย่เย่ปิกนิกในสระว่ายน้ำ
เย่เย่เย่
ปิกนิกในสระว่ายน้ำ
บิงไป
อุ๊ย
ตรงนู้นมีสระน้ำอีกสระหนึ่งน้ำเต็มเลยไปเล่นกันไหม
มีสระน้ำเหรอ
ไป
ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
ไปไปเร็ว
ทุกคนเจอแล้วสระว่ายน้ำเปิดอีกที่หนึ่งเหรอ
ใช่ตรงนู้นสระน้ำแบบน้ำเต็มปิ่มแบบเล่นสนุกสุดมันแน่นอน
มีน้ำแน่นะ
ไป
ไปเร็วไปเร็ว
เย้มาแล้ว
ว้าวสระน้ำของแท้
ว้าว
น้ำจริงไหมน้ำจริงเหรอ
น้ำจริง
ลงเลยนะ
น้ำปลอม
1 2 3เฮ้ยตูมนี่เลยครับทุกคนสระน้ำที่เราชื่นใจ สระน้ำที่เย็นชุ่มฉ่ำ
เย็นเจี๊ยบ
บิงไบชอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ บิงดำน้ำกันไหม
ได้
จะเอายาปากกระเป๋ายิงฉุบใต้น้ำ
โอเคโอเคแป๊บนึงนะ
3 2 1
บิงไบมีตัวอะไรมาอยู่ข้างสระน้ำด้วยแหละ
ว้าว
ว้าว
จิ๋วงงเล่นอะไรกัน
นั่นมันแมวเลี้ยงของเราน่ารักมากเลยครับ
บิงสนุกเลยเนาะได้เล่นน้ำแล้ว
สนุกมากเลยอ่ะ
สนุกมากๆ
บิง แล้วตอนที่เรามาไม่มีน้ำ ไม่สนุกเลยเนาะ
ทำไมเราไม่มาดูตรงนี้ก่อนอ่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เล่นแล้วไงมีความสุขไหมครับ
สนุกมาก
ใช่ ดำน้ำกันดีกว่า โอ้และตอนนี้พ่อแบงก์ก็เตรียมของเล่นในสระว่ายน้ำมาให้เด็กๆด้วยล่ะมีใครอยากเล่นบ้างไหมครับ
มี
หนู
มาแล้วมาแล้ว
ว้า
ลูกบอลมาแล้วพ่อแบงค์ใส่ครึ่งๆก่อนนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกิน
ว
พ่อแบงค์เอาลูกบอลมาให้เด็กๆแล้วดีใจกันไหมครับ
ใช่
เย้
เย้
ได้มีลูกบอลเล่นเนาะ
ดีใจมาก
เทเลยไหมเทเลยไหม
เทเลย
เทเลย
เท
เทเลยเท
เลยเท เลยเทเลยเทเลย
เลย
ว้า
เย้
ว
พ่อใส่แค่นิดเดียวพอ
เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก
จบ
โอ้โหเทลูกบอลลงไปจนเด็กๆจมหายมิดไปในลูกบอลเลยบิงไบอยู่ไหนกันครับเนี่ยอ้าวน้องบิงขึ้นมาแล้วเด็กๆดำน้ำอยู่ใต้ลูกบอลกันเหรอ
ใช่
ว้าวพี่ไบร์ทไม่ยอมขึ้นมาเลยแหละ พี่ไบร์ทอยู่ไหนนะ น้องบิงหาเจอไหมนะ พี่ไบร์ทพรางตัวแหละบิง โอ้โห ลูกบอลสีสันสวยงามกระสระน้ำเป่าลมลูกปลาโลมาน้องไบร์ทขึ้นมาแล้ว เป็นยังไงบ้างครับสระน้ำแบบนี้สนุกสนานมากๆสนุกจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคบิงหายไปอีกแล้ว
วิ่งพร้อมนะ1 2 3
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมไปซื้อสแน็คแจ็คลิงมาลองกันนะครับสแน็คแจ็คลิงรูปแบบใหม่ วงแหวน กรอบอร่อย เคี้ยวสนุก เคี้ยวเพลินสแน็คแจ็คลิงยังคงเป็นขนมถั่วลันเตาอบกรอบ ขายแบบแท่ง รสชาติที่เราคุ้นเคย อร่อย กรอบเคี้ยวง่าย ทานได้เพลินๆนะครับ มีให้เลือกถึง 2 รสชาติ รสดั้งเดิมซองสีเหลือง อร่อยแบบคลาสสิก และรสปาปริก้า เพิ่มความแซ่บหอมแบบมีสไตล์ ซองสีแดง อร่อยสนุกทุกวงสแน็คแจ็ค
ขนมดีของคนดี
โอเคครับทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ไอ้ชอบมึงไปเลยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย